ไม่ต้องเล่าทั้งเรื่อง มันจะโล่งนะทุกคนถ้าเราทำจริงๆอะนะ แต่ต้องจุดไฟจริงๆแหละ จุดด้านนอกดีกว่ามั้ง อยู่อะอยู่อะอยู่เนี่ยไม่ชอบเยซูนะต้องทาแบบนี้นะ ทาตามแขนตามขา พลือเลยกี่ เบยซู โยโยโย น้องจะกระโดดโดดเลยนะ มันยากันยุงเออท้องโยชีท้องโยชี น่าอืมกลิ่นมันเหม็นยุงไม่ชอบจะจง จะจงใจก็ไม่เยซูนะ ยุงมันไม่ชอบกลิ่นมันไงเดี๋ยวคล้องเชียเอาโย อืมท้องโยท้องโยอะ อืมใช่เดี๋ยวคล้องชี้เดี๋ยวคล้องเอาขาออกมา อ่าเอามือมามือทาที่ขานะ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางเข้ามายังในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมก็จะเดินทาง ไปหาลุงสุขที่กระต๊อบนะ ไม่รู้นะทุกคนว่าผมจะเจอลุงแกหรือเปล่าเพราะว่าผมมาแต่ละทีนี่ก็คือ ไม่เคยเจอนะ ถ้าวันนี้ไม่เจอลุงแกก็เจอลูกเขาก็ยังดีนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็มาเป็นช่วงบ่ายสองกว่าแล้วทุกคนก็ใกล้ใกล้จะบ่ายสามแล้วนะ แล้วก็มาคนเดียวเลยครับทุกคน อากาศที่นี่ก็คือร้อนมากนะทุกคนก็ช่วงเมื่อเช้าก็แปดโมงเก้าโมงนี่คือ แบบเหมือนฝนจะตกอะฟ้ามืดมากทุกคนแต่พอตกเย็นมานี่ แดดนี่เปรี้ยงเลยนะนู่นดูดูแดดเอา ร้อนมากทุกคนดูเหงื่อเต็มหมดเลยนี่คือผมเช็ดไปแล้วนะโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันก็นี่เลยนะทุกคนผมก็ ไม่ได้มาทางที่แบบมาประจำเลยนะก็ เป็นทางที่ <coughs> เป็นน้ำตกอ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกดูก่อนนะว่าผมจะไปทางนี้หรือว่าทางนี้ดี ทางนี้ก็ได้นะพูดถึง ต้องเดินอ้อมขึ้นไป มันจะไกลเปล่าวะ ทางนี้มันก็เอ้ยผมว่าไปทางนี้ดีกว่า มันจะไกลไม่ไกลมากนะทาง ไม่ไกลมากนะทางนี้ วันนี้อากาศก็ ค่อนข้าง ดีนะเมื่อเช้าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าตกเย็นมาก็ นิดหน่อย ร้อน ลุงแกนี่เอาจริงๆนะผมดูคลิปคนอื่นใช่ไหม เจอแต่ละที่นี่ลุงแกไม่ค่อยอยู่ที่กระต๊อบเลยนะนานๆทีจะอยู่นะก็เป็นช่วงเย็นอ่ะลุงแกจะอยู่ อยู่จริงๆอ่ะ เพราะลุงแกก็กลับมานอนไง แต่บางทีก็ ไปเที่ยวไปข้างนอกน่าจะเป็นวันอ่ะ โอ้หินเต็มเลยตรงนี้ ลุงสุข ทางต้องไปเลาะล้อแบบนี้เหรอ หน่อไม้ก็มีนะเนี่ย เด็ดกลับไปกินได้เลยนะทุกคน หน้าหน่อไม้นี่คือหน่อไม้เยอะมากๆเลย ดูหน่อนี้ดิ หน่อใหญ่ไปเลย ขึ้นเขาแค่นี้คือ ปวดขาแล้วอะ ไวมากนะ ขาอ่อน แต่ก็เดินได้เรื่อยๆแต่แค่มันจะช้าหน่อย โอ้ตรงนี้มีรอย ไก่ป่าด้วยนะเห็นไหม นี่ทุกคนเป็นรอยไก่ คุ้ยหาอาหารนะ เราเจอมันยากนะเดี๋ยวนี้เพราะว่า ไม่ใช่หน้าของพวกมันนะ ถ้าเป็นหน้าของพวกมันก็เป็นช่วง ปีใหม่ แล้วก็เดือนกุมภาเป็นหน้าวางไข่นะ โอ้ย น่าจะใกล้ถึงแล้ว ลงไปแล้วก็จะมีทางนั่นไงทาง ลุงสุขอยู่นี่คือ ดีมากเลยนะถ้าลุงแกอยู่ จะดีมากๆเลย วันนี้ผมก็มีขนม เสื้อผ้านิดหน่อย อยากมาให้ลุงแกนะ ถ้าลูกลุงอยู่ก็ให้ลูกลุง เดินไปทางนี้แล้วก็ขึ้นไปน่าจะถึงพอดีเลย ผมยังไม่รู้เลยนะว่าทางนี้กับ ทางนี้ทางไหนมาไวกว่า โอ้ทุกคนดูหินยังแปลกเลย เห็นไหม มีครึ่งลูกนะแล้วก็ฝั่งนี้หายไป แล้วก็เหมือนมันตั้งอยู่อะ ยังแปลกเลยนะหิน ถึงละ โอ้หอมแดกเลย ลุงสุครับ ลุงสุครับ ใครวะ ลุงสุข ใช่ปะ ลุงสุข ลูกลุงเหรอวะ คว้า โอเคเกท้าเกท้า หลีพ่องละคว้าหลีพ่องละ ลงตรงนั้นมันหัก ยืนขึ้นมาก่อน เหมือนเท่าที่ผมเอ้ยใจเย็นใจเย็นกว่า นิ่งๆนะนิ่งๆนะ หาดูตรงไม้หาดูตรงไม้อย่าเหยียบมั่ว เออตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ยดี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 แล้วไปนอนอะไรตรงนั้นอ่ะระวังร่วงนะ ลุกได้ไหมเนี่ย คว้าใจเย็นคว้า ใจเย็นนะใจเย็นนะร่วงนะ นิ่ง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  แล้วทำไมไม่นอนข้างล่างอ่ะ พ่อไปไหน ไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อพ่อไม่อยู่ใช่ป่ะโอเคไปข้างล่างไปข้างล่างเดินมาดีๆเดินมาดีๆ ระวังร่วงที่หลังไม่ต้องนอนนะมันจะร่วงเอานะไปไปข้างล่างนี่ไป ไปด้านล่างไปด้านล่าง ไปคุยข้างล่างดีกว่าไป เฮ้ยเจอลูกเขาใช่ เออขั้วขั้วรู้ยังอ่ะชื่อขั้วขั้วรู้ยัง ยังเหรอ เฮ้ยชื่ออะไรนะสันเหรอวสันต์วสันนะ จำด้วยโอเคทันทีพี่ไปถามเล็กมา โอ้ ดูดิ โอเคน้องแกอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับน้องดู โอ้มาคว่า มาเหรอ น้องมีวงยาวเลยเนี่ยโย อ๋อยังไม่ได้กินข้าวด้วย เดี๋ยวพี่มีขนมเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์บริเวณกระต๊อบก่อนนะ อ๋อแต่พ่อไม่อยู่ใช่ไหม โอเคพ่อไม่อยู่ แกไม่อยู่นะ เออทุกคนเอ้ย ผมกะว่าจะเอาไฟแช็กมาให้ลุงแกนะเพราะว่าผมเห็นลุงแกพูดในคลิปของใครนะที่จะก่อไฟไม้เนี่ยไม้ตรงเนี้ยนะ เดี๋ยว ตอนนี้คือผมไม่ได้พกมาเลยนะ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะอัดมาให้เผื่อมาให้เขาด้วย เหมือนอะไรกว่าดวงมี อ้าว น้องแกจุดไฟนะทุกคน มาแค่นัมเบอร์ไปจะสู้นะ ติดไหม เลยกว่า โอ้เบเออร์อยู่ขยะนะ มีดูทุกคน ไม่เข้าหรอก ไม่เข้านะเราต้องใช้ ไม่ได้แหละ มีดไม่เข้านะทุกคน มีดผมเสียผมยังไม่ได้ซ่อมเลยอ่ะ ก็ได้แต่ใช้มีดเล่มเล็กนี้ไปก่อน พ่อไปไหนรู้เปล่า รู้เหรอไปไหน เอาขึ้นเขา มันต้องเคลียร์จริงนะตรงนี้ ดูนี้ก่อนนะ ทีหลังไม่ต้องขึ้นไปนอนข้างบนนะระวังมันร่วงเพราะว่าไม้มันเก่าแล้ว เข้าใจป่ะ มีเนื้อเสียป่ะ ระวังนะ ถูนี่ โอเคก็หนึ่งหมื่นไม่ติดหรอกไอ้หนู มันต้องใช้เวลานาน อืมเออเครื่องหมายใจหรอก ช่วยลุงแกหน่อยทุกคน ลุงไม่อยู่นะก็ อยู่เป็นเพื่อนลูกเขาหน่อย สักแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องเล่าทั้งเรื่อง มันจะโล่งนะทุกคนถ้าเราทำจริงๆอะนะ แต่ต้องจุดไฟจริงๆแหละ จุดด้านนอกดีกว่ามั้ง เอาให้ชัวร์ว่าได้เอามาป่ะ มดเต็มเลย เต็มขาตั้งกล้องเลยนะ ก็จริงแหละทุกคนนะไม่ได้เอามานะ ไม่ติดตัวมาสักอันเลยอ่ะ หยาบจริงผมบอกเลย ปล่อยเขา จะจงไอ้เลยอ่ะ ฮะโอ้ยุงกัดด้วย กองตรงนี้ พ่อจะกลับมาตอนไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเหรอ อ๋ออยู่บนภูเขา เอาตรงไหนออกได้บ้างวะ โค้งนี่คือ มันเก่าหมดแล้วนะทุกคน ก็สักวันหนึ่งอะนะ มันคงจะร่วง ผมว่านะ คงจะร่วงโอ้ผม ผมใบไม้ติดเต็มเลยอ่ะ คุยเป็นเพื่อนน้องเลย โอ้หมาโอเลเกยอ่ะนะ หยุดหนุกใช่ไหม เดี๋ยวยุงกัดเอ้ยเอ้ยพี่มียากันยุงแป๊บนึง อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพี่จะทาด้วยเหมือนกัน มา อ่ะ นี่นะเนื้อมือสิอ่ะ นี่เหรอโซ่นะ มีเสียงปวกนะทุกคนปวกกัดไม้อยู่ข้างบนเนี่ย อยู่อะอยู่อะอยู่เนี่ยไม่ชอบเยซูนะต้องทาแบบนี้นะ ทาตามแขนตามขา พลือเลยกี่ เบยซู โยโยโย น้องจะกระโดดโดดเลยนะ มันยากันยุงเออ ยุงโยชียุงโยชี น่าอืมกลิ่นมันเหม็นยุงไม่ชอบจะจง จะจงใจก็ไม่ยซูนะ ยุงมันไม่ชอบกลิ่นมันไงเดี๋ยวคล้องเชียเอาโย อืมท้องโยท้องโยอ่ะ อืมใช่เดี๋ยวคล้องชี้เดี๋ยวคล้องเอาข้าวเอามา อ่าเอามือมามือทาที่ขานะ โอเค ทีละข้างเออยุงไม่กัด แต่ยุงแต่ยุงก็จะบินอยู่นะ กลิ่นแรงจริงอย่างที่น้องบอกเลยน้องดมดูเมื่อกี้นะ เออโอ้ไปครับ นี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะพ่อน้องหรือว่าลุงสุกแกเนี่ยก็ยังไม่กลับมานะ โซ่เลยว่า โอ้ดูจุดเมื่อกี้ดีที่น้องเอามือลงมานะคือแตกไปหมดแล้วอะ เลิงหลีท้องปวกก็กัดอยู่ตลอดเวลานะได้ยินเสียงปวก จงไอ้เลยอะ ยุงน่าจะไม่กัดแล้วแหละ นี่ผมยังไม่ได้ทาแน่เลย ผมค่อยให้ของน้องนะ ยุงนี่คือ มีเยอะจริงเลยนะทุกคน เยอะจริงๆอ่ะ ฝนตกเหรอ ใช่ไหม ผมฟังเสียงเหมือนฝนตกเลยอ่ะ น่าจะไม่ใช่นะ อ๋อน่าจะ เดี๋ยวฝากของที่น้องอีก เอาเสื้อผ้าอะไรต่างๆให้น้องหน่อยนะ เสื้อผ้าให้น้องขนมที่เอามา น้ำก่อน เดี๋ยว รอลุงแกไม่ไหวทุกคนเราก็ต้องกลับก่อนนะ กลับไปก่อนกลับบ้าน ก็ยังดีนะที่เจอลูกลุงนะถ้าไม่เจอใครก็ เสียเที่ยวเปล่าๆเลยแหละ โอเคว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาของให้นะทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะหยิบของอะไรต่างๆไว้ให้น้องก่อนเลยนะ ไปโอเคทุกคนเมื่อกี้ผมก็ ให้ของให้เสื้อผ้าให้ขนมน้องไปแล้วนะ ก็นั่งคุยเล่นกับน้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ผมก็เลยขอตัวจากน้องออกมาเพื่อจะเดินทางกลับบ้านนะ แต่น้องฟังรู้เรื่องหมดเลยนะทุกคนที่เราพูดไปทั้งภาษาภาษาแถวบ้านผมก็คือภาษากะเหรี่ยงอะนะที่เขาพูดกันอะ น้องก็ฟังออกอยู่นะ แล้วก็ภาษาไทยน้องก็ออกแล้วก็ ผมพูดอะไรน้องก็ตอบได้หมดก็คือ น้องก็ใช้แบบมือน้องอะนะแล้วก็ ชี้นู่นชี้นี่อ่ะ แต่รอบนี้ทุกคน เล็กมาเจอใช่ไหมน้องเล็กบอกว่าน้องอ่ะชอบยิ้มแต่รอบนี้คือ น่าจะไม่ยิ้ม สงสัยต้องมีพ่ออยู่ด้วยนะถึงจะกล้ายิ้ม แต่เมื่อแต่เมื่อกี้คือผมมาเจอนะผมก็กลัวน้องตกมากๆเลยทุกคนเพราะว่า จับที่แต่ละจุดแต่ละจุดก็เสียงเหมือนจะหักนะต้องย้ายไปมาย้ายไปมาโอ้โห ขึ้นไปขึ้นกล้าขึ้นไปนอนได้ไงก็ไม่รู้นะ ผมก็จะ ขอตัวเดินทางกลับ ยุง ยุงเต็มในจุดเมื่อกี้นี้ผม ให้ยาทายายุงให้น้องไปนี่ก็คือ ก็คือแบบช่วยได้อยู่นะผมว่าเพราะว่า ยุงมันก็แค่จะบินแต่มันก็น่าจะไม่กัดเรา โอ้ดีแล้วทุกคนเอ้ย มานี่ไม่เจอลุงแกนะเจอ ลูกลุง ก็ถือว่า โชคดีอยู่ ผมนะโชคดีอยู่ นิดหน่อยแหละ ปึ๊บ ทีนี้ผมไป ป่าแค่สองที่เองนะทุกคนแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ ก็ไปแค่สองที่ ก็ ดีละแต่ละวันที่ผมได้ไปผมก็รู้สึกว่ามีความสุขนะ บางที่ถ้าไปหาพวก ลุงสุขลุงชัยอะไรแบบนี้แต่ เดี๋ยว วันนี้นะถ้ายังทันใช่ไหมผมจะ หาลุงสุขต่อเอ้ยไม่ใช่ดิ ลุงเลยนะลุงเสือใช่ทุกคน ต้องตามหาลุงแกอีก ไม่รู้ว่าไปไหนตอนนี้ ไม่เจอมาหลายวันเหมือนกันละอยากคุยกับลุงนะ โอ้ทุกคนดูดิ คืออะไรเนี่ยผีเสื้อเหรอ น่าจะไม่มีชีวิตอยู่ละ ดูดิหมดเลยนะ เกลี้ยงเลย แต่ลายแต่ลายเขานี่สวยอยู่นะเห็นไหม เป็นขีดเลยนะ อ๋อ นั่นแหละทุกคนนะเก็บไว้ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมก็จะ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับทุกคนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ